ทำไมถึงต้องหมดเงินเป็นล้านๆเพื่อที่จะไปช่วยน้องหมาน้องแมว
มันมีอยู่ปีหนึ่งผ่านมาประมาณสัก 3-4 ปีแล้วคุณพ่อเสีย
อืม
แล้วเรามีความรู้สึกเหมือนเรา อยากหาอะไรทำที่มันรู้สึกว่าเราแบบรู้สึกว่าไม่ว่างอ่ะโหไม่
อืม
เออ
ว่างจริงๆเลยค่ะไม่ว่างเลยค่ะ
ค่ะ
ช่วยหมาจนไม่ได้ทำงานทำการเลยอ่ะ
จนไม่ว่างถึงบัดนี้เลย
จนหยุดแล้ว
เออหยุดแล้ว
<laughs> เงินหมดเลยอ่ะหมดตัวเลยอ่ะ
อืม
หมด
เงินของเราเองเลย
เงิน
เงิน
เหรอพี่แหม่ม
เก็บเราหมดเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เปิดรับบริจาคเราไม่อยากให้มันมีปัญหาในเรื่องสมมติว่าเราอยากช่วยหมาตัวนี้แล้วเราอยากรักษา
ค่ะ อืม
อืม
ในแนวทางของเราถ้าเปิดรับบริจาคอะคนสมมติคน5ที่เขาบริจาคมา5บาทหรือ10บาทเขาก็ต้องมีสิทธิ์ในการที่จะร่วมรับรู้แล้วเราก็กลัวว่ามันเดี๋ยวมันจะวุ่นวาย
เออ อ่าเข้าใจ
ค่ะ
เออ
มันจะปวดหัวเราก็เลยใช้เงินเราทั้งหมดเราก็ตัดสินใจได้หมาตัวนี้จะรักษายังไงแบบไหนอะไรแบบนี้มันก็
อืม
อ๋อ
เลยหมดเร็วเพราะตัวนึงอะไม่ใช่ถูก
แต่
ใช
เป็นล้านๆเลยที่หมดไป
่
ใช่คือหมดที่ใช้คำว่าพี่หมดตัวพี่เหลือบัญชีติดบัญชีนิดเดียวเลยอะ
เคย นับไหมว่าแบบหมดไปกี่ล้านในการช่วยเหลือสัตว์
ล้านกว่า
โอ
ล้านกว่าบาท
ใช่
้
คือเงินในบัญชีที่เป็นเงินเก็บเราคือจ่ายให้น้องหมาไป
ไม่
ใช่
หมดเลย
อันนี้เข้าใจพี่แหม่มนะเพราะว่าเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเหมือนกันแล้วแมวตัวหนึ่งอ่ะตอนนั้นไปผ่าตัดอ่ะก็หมด้ไป200,000แล้ว
ใช่ โอ
ใช่
นะ
ถูกเห็นไหมมันไม่ถูก
เออ
ใช
เลย
200,000แล้
่ค่ะ
แต่ละตัว
วอ่ะแค่ตัวเดียวอ่ะ
และช่วยไปกี่เคสคะ
100 กว่าเคส
โอ
โอ้โฮ
สมควร้ไหมเป็นล้าน
เยอะมาก
โอ
สมควร้เป็นล้าน100 กว่าเคสไอตัว
ค่ะอืม
ค่ะ
เนี้ยชื่อไอ้ด็อกดอยเนี่ย before
ดอกดอยดอกดอยต้องไปปลูกผมนะดอกดอยไปปลูกผม
ด็อกเกิดอะไรขึ้นไปเจอมาอย่างเงี้ยเหรอ
คือบล็อกด็อกดอยเนี่ยเขาหนีมาจากฟาร์มเถื่อน
อืม อ๋อ
แล้วมันหนีบ้านคนนี้ค่ะแล้วเขาก็โพสต์บอกว่าเนี่ยเขาอยู่ต่างประเทศแล้วแบบว่าคนที่บ้านเขาก็ไม่รู้ว่าต้องช่วยยังไง
เออ หนีมา
ก็เลยบอกขอเขาใช่ขอเขาว่าเดี๋ยวให้คนขับรถไปรับมาแล้วก็มาอยู่กับเรา
อ่า เออ อ๋
ค่ะ
ค่ะ
ด็อกดอย
อ
ตอนนี้เลี้ยงกี่ตัวแล้วคะ
นี่ด็อกดอยมีประมาณ 9 ตัวใช่คือไอตัวที่เหลือเนี่ย
ที่บ้านเหรอตอนนี้ก็เลี้ยง9 ตัว
อืม
เป็นตัวที่หาบ้านไม่ได้เป็นปีๆแล้วเวลาเขาหายดีแล้วแต่ว่าอยู่โรงพยาบาลมันมีค่าใช้จ่ายไง
อืม อืม
เออ
เราก็รู้สึกว่าเอามาไว้ที่บ้าน
ไว้ที่บ้าน
ค่ะอืมซึ่งตอนนี้พี่เหมือนยังช่วยเหลืออยู่ไหมคะ
พี่ช่วยเบาลงเยอะมากเลยหลังจากที่หาเงินลำบากลำบนนะมีอยู่ช่วงนึงเนาะแล้วก็
อืม ค่ะอืม
อืม
ค่อยๆเมื่อก่อนเนี่ยช่วยทีนึงเป็น10 ตัวเลยในเวลา
อืม
ค่ะ
เดียวกันตอนนี้ก็ช่วยทีละตัว
อืม
ค่ะ
อ่า
เห็นแล้วเพราะ
อืม
ใช่
ว่าตามเฟซอยู่ก็เห็นช่วย
อืมแต่มัน
ใช่
ตลอดเวลา
อดไม่
จริง
เลยอ่ะ
ได้อะเนาะเห็นแล้วมันก็
ช่วย
ใช
นี่แต่ว่าควา
สงสาร
่
มรักสัตว์ของเขานะคะคุณผู้ชมเรามีเรื่องลับอยู่เรื่องหนึ่งค่ะของพี่แหม่มนะคะความรักสัตว์เนี่ยเป็นเหตุทำให้คนใกล้ตัวเนี่ยมาเมาเรื่องความลับนี้นะคะจะเป็นใครเดี๋ยวไปชมเลยค่ะ
อืม เฮ้ย
ไข่เมาส์
ล่าสุดครับ พี่แหม่มไป
อืม
ถ่ายละครหรือไปทำงานที่ไหนสักที่นะเหมือนที่แหลมไปสักอย่างเนี่ยไปเจอหมานอนอยู่ข้างทางข้างๆก็เหมือนกับมีคนเทอาหารให้ก็สงสาร
แหลมแม่พิมพ์
อืม
ก็เลยตั้งชื่อว่าไอ้แหลม
ไอ้แหลมไอ้แหลม
เสร็จปุ๊บก็เลยเอาขึ้นรถด้วยขับไปสักพักหนึ่งก็ขับกลับบ้านงองแงงงองแงงนะฮะขับไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งเห็นหมาเหมือนมีอาการน้ำลายฟูมปากตาค้าง
เฮ้ย
พี่แหม่มคิดว่าเฮ้ยหมามันต้องโดนยาเบื่อแน่เลยเขาก็รีบขับรถนั้นเหยียบแหลกเลยไฟแดงไม่สนแล้วพาหมดเพื่อจะไปหาหมอเอาหมาไปหาหมอพี่แหม่มก็เลยขับรถจากแหลมไอ้ที่ว่าเนี่ยมากรุงเทพอย่างด่วนเลย
อืม เออ เออ อ๋อ
รีบไปหาหมอท่าทางแบบตกใจสุดขีดกลัวหมาตายพอไปหาหมอปุ๊บหมอตรวจละเอียดทุกอย่างแล้วเดินมาบอกพี่แหม่ม
เออ
คุณแหม่มครับ หมาคุณน่ะ
เป็นอะไร
เมารถ
หมาเมารถได้ด้วยเหรอพี่แหม่ม
ใช่เพราะว่าเราขับเร็ว
อืม
ถ้าเราขับธรรมดาเขาจะไม่เมาแต่ด้วยความที่เรารีบอยากพาเขากลับกรุงเทพ
ค่ะ อยากช่วยเขา
ตอนแรกจะพากลับบ้านรีบพากลับบ้านพอฟูมปากปุ๊บอุ้ยมันจะตายรีบไปโรงพยาบาล
รีบ
ไม่แล้ว
แทน
อีก
หมาก็กำลังจะบอกว่าช้าๆหน่อย
อ๋อ
ใช่ไม่ไหวแล้ว
โอ้กูไม่ไหวพอเข้าใจ
น้ำลายฟูมปากคือเขาเมารถเลยเขาไม่ได้เป็นอะไร
เมา รถ
อืมอย่างไปเจอที่ไหนก็คือว่าถ้าเกิดว่าเห็นแล้วอยากช่วยก็คืออุ้มขึ้นรถเลยเหรอพี่แหม่ม
ใช่อุ้มขึ้นรถเลยค่ะ
พี่แหม่มไม่กลัวเหรอเอาจริงๆเพราะหมาบางตัวไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันลืมคิดเรื่องนั้นเนอะบางทีก็น่า
เนี่ย
อืม
สนใจเนอะไอ้เรื่องว่าวัคซีนเลยขนาดหมาทะเลาะกันอะเห่ากัดกันอะ
เออ ไม่ได้นะ
ขับรถบีบแต่จะชนมาแล้วก็ลงไปหาไม้หาอะไรจะตีเขาบอกเฮ้ยระวังหมาหันมากัดลืมคิดไปเอ้าถ้ามันหันมามันกัดกันอยู่นะแล้วมันหันมากัดรวมกัน
เออ มันกัดเรา
ใช่
กัดเราขึ้นมาทำยังไงจริงๆแล้วมันแค่คุยกันแบบเพื่อนกันกัด
อ๋อคุย
อ๋อหยอก
กันนิดๆ
กันเสียง
กัน
หน่อยๆ
ดัง
หยอกกัน
ชงเชงลงเล้งเฉยๆเหมือนพวกเราคุย
หยอกกัน
แล้วมันก็โมโห
กันอย่างนั้น
เพื่อนแค่เถียงกันยุ่งทำไมหันมากัดเราทำไง หลังๆก็เลยไม่ค่อยยุ่งกับเขาละ
ผู้หญิงอยากเล่า Top Secret เมาเรื่องลับ